สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนวิธีการนะคะทำต่อจากที่เราชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะต้องทำการนะคะโหลดนะโหลดโปรแกรมนะคะที่เป็นโปรแกรมที่เราจะใช้ในการช่วยเทรดนะคะ หรือว่าโหลดบอทเนี่ยนะคะ ลงในคอมพิวเตอร์นะ ขั้นตอนการโหลดก็คือโหลดในคอมพิวเตอร์ แต่ว่าธุรกรรมต่างๆ เราสามารถที่จะตั้งค่าในนี้ได้นะคะ เดี๋ยวจะสอนเป็นอย่างๆไปนะคะ อันดับแรกนะคะ เรามาตรงนี้นะ ตรงนี้เนี่ยจะใช้ในคอมพิวเตอร์ก็ได้นะ หรือว่าจะทำในมือถือก็ได้นะคะ มือถือก็สะดวกดีนะ ก็มาตรงนี้ค่ะ ขีดสามขีดข้างบนนี้นะคะ แล้วก็ส่วนในหน้าของเราอะนะคะ ก็คือมาที่ Membership นะคะ ใน Membership เนี่ยจะเป็นอะไรที่เป็นธุรกรรมของเรานะ จะต้องทำในนี้นะ กดที่สามเหลี่ยมเล็กๆตรงนี้นะนะคะ อย่าลืมนะคะว่าถ้าเราจะโหลดเนี่ย ให้เราโหลดในคอมพิวเตอร์นะคะ โหลดโปรแกรมลงคอมพิวเตอร์ แต่ว่ามือถือเอาไว้เซตค่าต่างๆนะ ก็ตรงนี้นะคะ เรานะคะ เรา เราแนบสลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เขาก็อนุมัติเครดิตให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรามาตรงนี้ค่ะ Purchase นะนะคะ เรามาตรง Purchase ตรงนี้นะคะเพื่อนนะคะ ก็สมมุติว่าเราใช้แพ็กเกจฟรีไปเรียบร้อยละ เจ็ด วันนะ ต่อไปเขาก็จะให้เราซื้อนะคะ ก็คือใช้แพ็กเกจฟรีเสร็จนะคะ ก็ต่อฟรีอีกไม่ได้ละ ก็ยังไงก็ถ้าเกิดสนใจหรือว่าติดใจนะคะ ก็ต้องซื้อ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทต่อหนึ่งเดือนนะ ก็ติ๊กไปตรงนี้นะคะ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนาะ แล้วก็กด buy นะคะ จากนั้นนะคะ จากนั้นเนี่ย ให้เรานะคะ มาตรงนี้ค่ะ ขีดสามขีดนี้นะ อ่ะ บางคนบอกว่ากด buy มันไม่เห็นเป็นอะไรเลย ไม่เป็นไรค่ะ เรามาที่ขีดสามขีดตรงนี้ แล้วก็มา มาที่ membership เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มาที่ตรงนี้ค่ะ my product ขั้นตอนนี้ต้องทำในคอมพิวเตอร์ เพราะว่าเราจะโหลดโปรแกรมลงคอมพิวเตอร์นะคะ แต่ในมือถือเนี่ย แสดงให้เห็นนะคะ ให้เราเลือกตัวนี้นะ ที แซด ห้าเก้า นะ ต่างกับ ที แซด ปกติตรงที่ว่าเวลาฝั่งถูกอะค่ะ ที แซด ห้าเก้า เนี่ยนะคะ เขาจะสามารถที่จะออกไม้ได้เยอะกว่า นั่นแสดงว่าจะได้กำไรเยอะกว่านะคะ จะได้กำไรเยอะกว่า ที แซด ปกตินะ เขาจะมีการตั้งค่าให้เรานะคะ ถึง สาม section ไม่ใช่ค่ะ ห้า section ไม่ใช่ สาม ค่ะนะ ห้า section นะ ก็เดี๋ยวไปลองดูการตั้งค่านะคะ การตั้งค่า แต่ว่าเรา เราจะตั้งแค่ สาม section ก็ได้ เราตั้งแค่ สอง ก็ได้ อันนี้แล้วแต่เราเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็กดนะคะ active นะคะ ดาวน์โหลด นะคะทำในคอมเท่านั้นนะอ่ะไปที่ขีดสามขีดนี้ต่อนะคะพอเราดาวน์โหลดเสร็จ นะต่อไปนะคะคิดอะไรไม่ออกมา Membership นะ ต่อไปนะเพื่อนๆนะ เราจะต้อง add เอ็ม ที โฟร์ เข้าไปขั้นตอนตรงนี้เราต้องมีโบรกเกอร์เรียบร้อยละ นะคะ มีโบรกเกอร์เรียบร้อยเปิดบัญชีเรียบร้อยนะคะมี นะคะมี username ไม่ใช่ค่ะมีหมายเลข เอ็ม ที โฟร์ นะคะนะ username ของโบรกเกอร์ที่จะล็อกอินเข้าเราก็ต้องมีเรียบร้อยแล้วนะแต่ว่าตรงเนี้ยนะเรา add เอ็ม ที โฟร์ นะ นี่ตรงนี้นะ add เข้าไป เห็นไหม นะคะ ถ้าเรายังไม่ได้ใส่ เอ็ม ที โฟร์ อื่นเนี่ยนะก็จะ อาจจะว่างไว้หรือมีเก้าเก้าเก้าอันนั้นแล้วแต่นะก็แต่ถ้าเกิดมีมี เอ็ม ที โฟร์ อื่นเสร็จแล้วเนี่ยเราก็แค่กดลบลบ เห็นไหม แล้วเราก็ ใส่เข้าไปว่าเราจะเปลี่ยนนะหมายเลขอะไรนะปกติจะมีจะมีสาม เอ็ม ที โฟร์ นะคะถ้าเราชำระเก้าร้อยเก้าสิบมาจะมีสาม เอ็ม ที โฟร์ นะ จากนั้นนะคะกดสมมุติว่าเก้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 าอ่ะ กดอัปเดต กดเข้าไปนะคะพอกดเข้าไปเสร็จแล้วนะเพื่อนๆนะ อ่ะ ถ้าระบบ นะคะเขาไม่แสดงเห็นเราก็กดเข้าไปนะคะแล้วก็มาดู ไปที่ My เอ็ม ที โฟร์ นะ เห็นไหม ใน My เอ็ม ที โฟร์ นี้นะคะก็จะดูว่าเราเนี่ยนะคะ เชื่อมอะไรบ้างเชื่อมได้สาม Account นะคะเชื่อม Account อะไรบ้าง เนาะ ก็อย่าลืมนะคะไป add เอ็ม ที โฟร์ ก่อน นะคะอ่ะคิดอะไรไม่ออกมา Membership นะ ตรงนี้ นะคะ อ่ะ แล้วก็ ไม่มีอะไรละพอเรา add เสร็จแล้วเนี่ยนะคะต่อไปขั้นตอนก็จะต้องทำบนคลาวด์หรือว่าทำในคอมพิวเตอร์นะคะก็คือจะเป็นขั้นตอนเชื่อมต่อบอทแล้วนะคะตรงนี้เป็นเป็นเพียงการเซตค่าเราสามารถทำในมือถือได้ นะหรือใครจะทำผ่าน ผ่านคอมพิวเตอร์ก็สามารถทำได้เช่นกัน เนาะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ประมาณนี้สวัสดี